ผลมวยชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ระหว่างฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา สถิติการชกชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สาม น็อกเอาท์ ยี่สิบแปด เจ้าของแชมป์โลกชาวเม็กซิกัน ชกป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์กับเจสซี่ แบม โรดริเกซ สถิติการชกชนะ สิบเก้า ครั้งยังไม่แพ้ใคร น็อกเอาท์ สิบสอง ครั้ง นักชกชาวสหรัฐอเมริกา ดีกรีแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ และ ไอ บี เอฟ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เกมการชกเป็นเจสซี่ แบม โรดริเกซ ที่เป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่ยกแรก เล่นงานเอสตราดาได้อย่างต่อเนื่อง จนมาถึงยกที่ สี่ เป็นจังหวะอัปเปอร์คัตเข้าเต็มหน้าของเอสตราดาร่วงลงไปให้กรรมการนับแปด แต่เอสตราดายังลุกขึ้นมาได้ จากนั้นก็เป็นแบมเจสซี่โรดริเกซที่เป็นฝ่ายลุกไล่เดินเข้าใส่หวังปิดเกมให้เร็ว แต่ทว่าในยกที่ หก เป็นจังหวะที่เอสตราดา รอจังหวะสวนดักจิ้มขวาตรงเข้าใส่เจสซี่แบมโรดริเกซหงายท้องลงไปให้กรรมการนับแปดแต่เจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาได้ และก็เป็นฝ่ายไล่บทไล่บี้ถลุงแชมป์โลกต่อไป เกมดำเนินมาถึงยกสุดท้ายคือยกที่ เจ็ด เจสซี่แบมโรดริเกซยังเดินบทอัดอย่างต่อเนื่อง จนท้ายยกได้จังหวะอัปเปอร์คัตเข้าเต็มลำตัวของเอสตราดาร่วงลงไปให้กรรมการนับสิบทำให้เจสซี่แบมโรดริเกซคว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี มาครองได้สำเร็จและเป็นการครองแชมป์สมัยที่สองของตัวเอง เพิ่มสถิติการชกเป็นชนะ ยี่สิบ ไฟต์รวด โดยไม่แพ้ใคร ขณะที่เอสตราดาแพ้น็อกเป็นครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแพ้น็อกใครมาตลอด สาม ครั้งที่แพ้